สองพันสี่ ในที่สุดวันนี้เราก็มาเรียน เราเติบโตมาตั้ง ย้ายบ้านตั้งแต่ ครั้งก่อน วันนี้เรามาย้ายกันอีกรอบนึง เพราะว่าเราเข้า เรียน high school แล้วทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sleeping P วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Unpacking กันอีกแล้ว เราอยู่ในช่วงอายุที่ เข้าเรียนแล้วเราก็ย้าย ย้ายมาเพื่อให้อยู่ใกล้โรงเรียนแล้วก็ได้มาที่ห้องห้องหนึ่ง อ่ามีทั้งห้องน้ำห้องครัวห้องนอนเราก็มา จัดห้องกันเลย เพราะเราเตรียมตัวต้องไปเรียนแล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องประถมนิเทศแล้วเราก็ มาจัดห้องกันเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนเรา ห้องนี้เช่าถูกมาก ดีนะ อ่า คอม เอาไว้ทำงาน แชทกับเพื่อนได้ เปิดมาเป็นอะไร อ่า โปสเตอร์ อันนี้โปสเตอร์น่าจะไว้ทำงาน ติดไปเลย อ่า มีหนังสือ หนังสือเราเราไว้อ่าน อ่านเตรียมตัวสอบอะไรอย่างนี้ มีกล่องสีด้วยแฮะ วางไว้ มี ปากกาไฮไลท์ เวลาแบบเราอ่านสอบเราก็แบบเน้นจุดสำคัญได้ อ่านหนังสือ อ่าหนังสือการเรียนการเต้น วิแสดงว่าน้องคือแบบ ด้านศิลปะ เราอยู่ด้านศิลปะ อ่าอันนี้ไว้บนโต๊ะละกัน เอาไว้จดอะไรได้ หนังสือเอาไว้ที่เดียวกัน นี่ก็หนังสือ
A few moments later.
แล้วก็หนังสือ แล้วก็เจ้าหุ่น ต่อไปไอ้นี้น่าจะไปไว้ห้องน้ำ โอเค แล้วก็ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เอาไปไว้ที่ห้องน้ำ ทีนี้เราก็มาจัดห้องน้ำกัน เอ่อ วันนี้เปิดได้ โอเค มา ต่อ มีผ้า เช็ดมือ มีสบู่ มีแก้วด้วย อันนี้ใส่แก้ว โอ้ ใส่ได้ เย่ อันนี้โลออน
A few moments later.
ที่ทิ้งขยะ โอ้โห มีกระทะอยู่ในห้องน้ำด้วย <laughs> โอเค อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว เราไปดูที่ต่อไปที่ห้องครัว กระทะ ไว้นี่ละกัน แก้วน้ำ อืม แก้วไว้ข้างบน แก้วน่ารัก แก้วกาแฟ
A few moments later.
นี่ต้องไว้ใกล้ อ๋อ ในที่สุดเราก็จัดบ้าน บ้านพักสำหรับเรียน เราเหมือนคล้ายๆหาอพาร์ตเมนต์มาอยู่อะไรอย่างนี้คนเดียว เพื่อที่จะมาเรียนหนังสือให้ให้แบบใกล้ที่โรงเรียนที่สุดเราจะได้สะดวกไปมาสะดวก ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วยนะ คอมเมนต์ใต้คลิปคุยกับเราได้นะ เอ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย